การ สำรวจเชือกท่านบอกว่าที่เห็นอยู่นักมวยส่วนใหญ่ก็จะเวียนด้านซ้ายโดยเอามือขวาจับเชือกรูดแต่เวียนขวานี่เอามือซ้ายจับหนึ่งรอบเพื่อสำรวจเพื่อเวียนเป็นประทักษิณ ไม่ได้เวียนเป็นอุตราวัฏไม่ได้เวียนซ้าย จากนั้นก็จะกราบระลึกนึกถึง ครูบาอาจารย์สามครั้งด้วยท่าของนักมวย และก็ไล่รำ ท่า โอบแม่ธรณีตามด้วยถวายบังคม เป็นท่านักมวยที่รำได้อ่อนช้อยดูลีลาจะสวยงามมากจะโยกไปตามจังหวะเสียงปี่ เป็นท่าสอดสร้อยมาลาโลไปด้านหน้า สามหน ซึ่งจะมีท่าพรหมนั่งสี่ท่าตามด้วยท่าพรหมยืนสี่ท่าตามลีลาที่ได้ฝึกมา ผู้ฝึกนั้นก็ คณะผู้มีความสามารถ ช่วยฝึก โดยให้พระอาจารย์รูปนี้ช่วยแนะนำก็ คงจะมีความรู้สึกว่าสวยงามพอประมาณ เมื่อครู่ท่าละหกโมกขศักดิ์ ท่านี้เรียกว่าแม่พระธรณีบีบมวยผม เป็นท่าไหว้ครูในโบราณที่สวยงาม สอดสร้อยมาลาตามด้วยแม่พระธรณีบีบมวยผม เปลี่ยนท่าเป็นสอดสร้อยมาลา ตามด้วย ท่า ตักน้ำ เพื่อประกอบท่าทาง สาวน้อยปะแป้ง ปะแก้มซ้ายแก้มขวาหน้าผากไม่สวยสั่นศีรษะดึงหวีขึ้นมาหวีซ้ายหวีขวา แล้วส่องกระจกพยักหน้าเข้าท่าแล้วสวยงามสลับท่าเปลี่ยนเป็นสอดสร้อยมาลา ตามด้วยท่า ท่าอะไรเดี๋ยวต้องดูภาพไม่ชัด แหวก ม่าน หงเหิน ท่าหงเหิน เป็นท่าสวยงามท่าหงเหิน หงเวลาจะเหินก็กระสีตูดเช่นนี้ ต่อด้วยพรหมยืนพรหมยืนท่าที่หนึ่ง น่าจะคาดว่าเป็นท่าสอดสร้อยมาลาตามด้วยช้างสะบัดงวง ช้างสะบัดงวงโปรดเข้าใจไม่ใช่ช้างสะบัดงานะงาสะบัดไม่ได้สะบัดงวง สะบัดงวง นี่คือช้างสะบัดงวง เมื่อครู่ขออภัยภาคให้ลูกไพ่ศูนย์กีฬาบ้านตรังไม่ทันเพราะลืมถ ว่ามีท่าอะไรบ้าง ไม่ใช่เรื่องที่รักมักที่ชังนะแต่ว่าจำท่าไม่ได้ เดินย่างสามขุมเข้าในระหว่างกลาง ตามด้วยท่าเมขลารอบแก้วสอดสร้อยมาลาตามด้วยเมขลารอบแก้ว รามสูรเห็นแล้วก็มักจะคว้างขวานออกไปฟ้าแลบแป๊บปั๊บแป๊บปั๊บออกมาเป็นท่าไหว้ครูมวยไทย จากนั้นจะกลับมาย่างสามขุม เพื่อประกอบท่าทางท่าที่สามหรือท่าพนยืน คือท่า หงเหินท่ายืนหงเหินสอดสร้อยมาลาเป็นท่าพื้นฐาน ตามด้วย แหวกม่าน จวบกับประกอบกับหงเหินท่ายืน ทั้งมือและเท้าขาจะไปด้วยกันตามจังหวะเสียงปี่ ก็ดูอ่อนช้อยสวยงาม เปลี่ยนเป็นย่างสามขุม ท่าประกอบสุดท้ายซึ่งพระอาจารย์ดัดแปลงขึ้นมา ด้วยท่าที่พิเศษไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใคร คือท่ามโนราบูชายันเยื้องไปทางซ้าย ย้ายทางขวา ย้ายด้วยแขนขวาถึงกับปีกเกยปินขอปีกหางเพื่อครบเครื่อง ร่อนถลามาตรงกลาง พยายาม ปีกซ่อนหาง เยื้องย่างสวยงาม ท่านี้จะมอบให้ศูนย์กีฬาภาคตรังเพราะไม่มีในประวัติศาสตร์การไหว้ครูตัดท่าขึ้นมาจากการนอนหลับและฝัน มโนราบูชายันมีอยู่ท่าว่าเยื้องทางซ้ายย้ายทางขวาร่อนถลาตรงกลางขยับปีกสะบัดหางเยื้องย่างอย่างสวยงาม ตามด้วยท่าที่นักมวยทั้งหลายมักพรั่นพร้าคือท่าพระรามแผลงศร ต้องดึงศรขึ้นมาหมุนกลางอากาศเพื่อข่มขวัญคู่ต่อสู้ใส่สายแล้วก็ดึงเป็นการข่มขวัญคู่ต่อสู้ใส่หัวไม่ถูกเอาใหม่เริ่มใหม่ลูกที่สองดึงขึ้นมา ดึงขึ้นมา หมุน ใส่สาย ดึงเพื่อข่มขวัญ ยังไม่ถูกนั้นจะย่างสามขุมเข้าไปใกล้ๆเพื่อคู่ต่อสู้จะใกล้พรั่นพราง เห็นแล้วก็จี้หดตบหายเป็นต้น เข้าไปใกล้ๆปรากฏว่ายังอีกเดินเข้าไปอีกใกล้ๆตอนนี้ชี้ตรงใกล้ๆเลยเหมือนกับจะประหนึ่งว่าจะจิ้มเข้าไปใกล้ๆเลย หมุนติ้วติ้วติ้ว โน้มน้ำ ข่มขวัญถูกแล้วถูกแล้วโอ้ยักไปแล้ว บางท่านก็แก้เคล็ดด้วย จะจับถอนหักก็มีย่างสามขุมเดินเข้าหามุม จากนั้นจะมีท่าสุดท้ายที่เหลียวกลับมา เพื่อท้าทายประเมินผู้ต่อสู้ว่าวางเหลียวหลัง พยักหน้านิดหน่อยท้าทาย อำนาจผู้ต่อสู้ปากมวยคมสันจบปรบมือ